ลายสือเส้นสีรุ้ง คือวารสารรูปเล่มสวยงามฝีมือเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงกลุ่มเยาวชนเส้นสีรุ้งที่มุ่งนำเสนอเรื่องราวดีๆในท้องถิ่นผ่านรูปแบบที่น่าสนใจเพื่อสื่อเนื้อหาเชิงคุณธรรมอย่างสมสมัย
มีสาระดีครับ ได้ความรู้ค่ะ
เพลิดเพลินอ่านแล้วไม่เบื่อค่ะ
ซึ่งกว่าจะออกมาเป็นวารสารแต่ละฉบับกองบรรณาธิการต้องทำงานอย่างหนักในการคัดเลือกเรื่องที่เด็กๆในเครือข่ายเยาวชนเส้นสีรุ้งส่งเข้ามามากกว่าร้อยเรื่อง
จะเลือกเรื่องที่เป็นคุณธรรมก็ให้เพื่อนๆช่วยเลือกด้วยค่ะหลายๆความคิด
ทำยังไงเด็กถึงจะเขียนเรื่องที่มีคุณธรรมออกมาเราก็ต้องใส่คุณธรรมให้เด็กก่อนเราก็จัดเป็นค่ายแล้วเราก็พาเด็กออกไป ให้เขาไปสัมผัสจริงๆแล้วให้เขาไปคุยให้เขาไปถาม
หลังจากออกไปเยี่ยมเยียนตาอ้ายชายชราที่อยู่ตามลำพังในกระท่อมเล็กๆด้วยจิตอาสาดาวนำประสบการณ์ตรงดีๆที่ได้เรียนรู้มาถ่ายทอดสู่คนอื่นๆ
ก็ถามท่านเล่นๆตลอดว่าท่านรู้สึกยังไง ท่านก็บอกว่าใจจื่นใจบานเนี่ยค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับแก้มที่กลับไปค้นคว้าประวัติครอบครัวและพบว่าเรื่องราวชีวิตและข้อคิดของพ่อได้ให้แรงบันดาลใจต่อเธออย่างมากมาย
คุยกับพ่อพ่อก็บอกว่า ถึงแม้งานหนักงานที่เราทำก็ไม่เคยฆ่าคนกลับทำให้เราลุกขึ้นสู้ต่อไปเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หนูตั้งใจเรียนแล้วก็ อดทนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
วันนี้เด็กๆจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ลงมาเรียนรู้ชีวิตแม่ครูจันสมศิลปินพื้นบ้านที่แต่งเพลงซอสดๆด้วยภาษาที่ไพเราะความหมายกินใจ
เพราะทุกนาทีเวลาของเรานั้นมันมีค่า
เปิ้นเป็นคนที่ขยัน มีวินัย มีคุณธรรม ก็รู้สึกว่าอันแม่ครูเป็น คนหนึ่งที่ที่เราน่าน่าจะเอาไปเป็นแบบอย่างได้
ทุกเรื่องราวดีๆคนดีในท้องถิ่นจะถูกนำมาถ่ายทอดโดยผ่านการคิดกลั่นกรองร้อยเรียงเพื่อสื่อสาร นี่เป็นกระบวนการสร้างปัญญาพร้อมๆไปกับพัฒนาคุณธรรมในตัวเด็กๆ
เขาเหมือนต้นไม้เนาะ ว่าเราจะลดปุ๋ยอะไรลงไป ถ้าปุ๋ยนั้นเป็นคุณธรรมมันก็งอกงามมาเป็นคุณธรรม
คือกระบวนการสร้างเยาวชนที่มีคุณธรรมในหัวใจโดยผ่านการทำหนังสือเพื่อสื่อเรื่องราวดีๆออกไปสร้างแรงบันดาลใจสู่ผู้คนอีกมากมาย